สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ซิตี้กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเราไปเริ่มกันที่ ฟานนิสเตลรอยปลุกสัญชาตญาณแนวรุกจิ้งจอก ลั่นเล่นด้วยหัวใจไม่ใช่สมอง รุดฟานนิสเตลรอยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้คนใหม่ เผยแนวทางการทำทีม โดยเน้นให้ลูกทีมโดยเฉพาะแนวรุก เล่นฟุตบอลด้วยสัญชาตญาณและหัวใจมากกว่าการใช้ความคิด ฟานนิสเตลรอยเชื่อว่าการเล่นฟุตบอลด้วยหัวใจจะทำให้ผู้เล่นมีความมุ่งมั่นทุ่มเท และกล้าเล่นมากกว่าการยึดติดกับแท็กติกมากเกินไป อย่างไรก็ตามฟานนิสเตลรอยไม่ได้ปล่อยให้ผู้เล่นเล่นได้ตามใจชอบโดยไร้กรอบ เขายังคงมีขอบเขตและแผนการเล่น แต่ภายใต้กรอบนั้น ผู้เล่นแนวรุกจะมีอิสระในการสร้างสรรค์ และเล่นด้วยสัญชาตญาณ ฟานนิสเตลรอยได้อธิบายว่าการคิดมากจะทำให้ผู้เล่นสูญเสียความคิดสร้างสรรค์ ผมเห็นแบบนั้นมาจนถึงตอนนี้ ผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์จะต้องใจเย็น พวกเขาต้องรู้ว่าทำอะไร ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถเล่นได้ด้วยหัวใจแทนที่จะใช้หัว นั่นคือที่มาของความคิดสร้างสรรค์ เรามีผู้เล่นแบบนั้นมากมายที่มีความคิดสร้างสรรค์ เหมือนที่คุณเห็นในช่วง 2 เกมที่ผ่านมากับกองหน้าและกองกลางของเราจำเป็นต้องมีพื้นที่สำหรับพวกเขาในการสร้างสรรค์และเล่นด้วยหัวใจ ฟาคุนโด บัวนานอตเต้ ดาวรุ่งอาร์เจนตินา คือตัวอย่างผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และความคิดสร้างสรรค์สูง ฟานนิสเตลรอยเชื่อว่าบัวนานอตเต้มีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับท็อปได้ โดยฟานนิสเตลรอยได้กล่าวว่า เรารู้ถึงพรสวรรค์ที่เขามี เขากำลังจะอายุ 20 ปี ในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า และในวัยที่ยังน้อยเช่นนี้ เขาได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกและสร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก และถูกเลือกให้ติดทีมชาติ โดยแนวทางการทำทีมของฟานนิสเตลรอยนั้นน่าสนใจและแตกต่างจากผู้จัดการทีมคนอื่นๆ เขาปลดปล่อยศักยภาพของผู้เล่นด้วยการให้อิสระในการสร้างสรรค์ ภายใต้กรอบและแผนการเล่นที่ชัดเจน หัวใจคือกุญแจสำคัญที่จะพาเลสเตอร์ซิตี้กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง ไปต่อกันที่จิ้งจอกสะดุด เอ็นดิดี้เจ็บหนักพลาดช่วยทีมหลายนัด เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของรุดฟานนิสเตลรอยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ล่าสุดจิ้งจอกสยามต้องเผชิญข่าวร้ายเมื่อวิลเฟร็ด เอ็นดิดี้กองกลางตัวเก่งได้รับบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าและต้องรักษาตัวหลายสัปดาห์ โดยฟานนิสเตลรอยได้เปิดเผยว่าเอ็นดิดี้จะพลาดลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เลสเตอร์จะไปเยือนนิวคาสเซิลสุดสัปดาห์นี้ รวมถึงเกมสำคัญอีกหลายนัด การขาดหายไปของเอ็นดิดี้ถือเป็นข่าวร้ายสำหรับเลสเตอร์ โดยกองกลางวัย 27 ปีรายนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของจิ้งจอกสยาม เขาโดดเด่นทั้งเกมรับและเกมรุก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านเกมตัดบอลและการเชื่อมเกม และนอกจากเกมที่จะพบกับนิวคาสเซิลแล้ว เอ็นดิดี้ยังอาจพลาดเกมสำคัญกับวูฟแฮมป์ตันและลิเวอร์พูล ทำให้จิ้งจอกสยามจำเป็นต้องรวมพลังและเค้นฟอร์มเก่งออกมา เพื่อผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ ไปต่อกันที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจเป็นกุญแจสำคัญ สู่การรอดตกชั้นของเลสเตอร์ซิตี้ด้วยการทุ่มเงิน 21 ล้านปอนด์ เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของรุดฟานนิสเตลรอยกำลังเผชิญหน้ากับสงครามหนีตายในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025 แม้ว่าผลงานในช่วงแรกของฟานนิสเตลรอยจะเป็นไปอย่างน่าพอใจ แต่จิ้งจอกสยามก็ยังคงมีความเสี่ยงสูงที่จะตกชั้น ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากและการแข่งขันที่ดุเดือด แต่ทว่าแสงสว่างแห่งความหวังอาจจะปรากฏขึ้นจากคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด โดยเดอะซันได้รายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจในตัวของไทเลอร์ ดับลิง ปีกดาวรุ่งวัย 18 ปีของเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งเป็นหนึ่งในคู่แข่งหนีตายโดยตรงของเลสเตอร์ซิตี้ โดยปีศาจแดงได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของดับลิงถึง 3 เกมติดต่อกัน นั่นบ่งชี้ว่าพวกเขาเอาจริงในดีลนี้ ดับลิงคือหัวใจสำคัญในแนวรุกของเซาท์แฮมป์ตันฤดูกาลนี้ และหากการเสียดับลิงไปย่อมส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อนักบุญ และหากแมนยูไนเต็ดสามารถคว้าตัวดับลิงไปร่วมทีมได้ในเดือนมกราคมนี้ เซาท์แฮมป์ตันจะอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด และอาจจะตกชั้นไปได้ในที่สุด ซึ่งจะเป็นผลดีต่อเลสเตอร์ซิตี้ในการหนีตาย อย่างไรก็ตามรัสเซลมาตินผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันยืนยันว่า พวกเขาจะไม่ปล่อยดับลิงออกไปง่ายๆ โดยมาตินได้กล่าวว่า ข้อเสนอ 21 ล้านปอนด์จากแมนยูไนเต็ดนั้นน้อยเกินไป และไม่เพียงพอที่จะซื้อแม้แต่เท้าซ้ายของดับลิน แต่ถึงกระนั้นด้วยอำนาจทางการเงินของแมนยูไนเต็ดและความมุ่งมั่นที่จะคว้าตัวดับลิงทำให้เชื่อว่าปีศาจแดงพร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อปิดดีลนี้ให้ได้ และหากแมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในการคว้าตัวดับลิงจากเซาท์แฮมป์ตัน นั่นก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดของเลสเตอร์ซิตี้โดยอัตโนมัติ ไปปิดท้ายกันที่ ฟานนิสเตลรอยเล็งคว้าตัวคอนเยอร์ลินเดเลิฟเสริมทัพจิ้งจอกสยามหนีตาย รุดฟานนิสเตลรอยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้หวังใช้สายสัมพันธ์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อดึงตัวโทบี้คอนเยอร์และวิคตอร์ลินเดเลิฟสองนักเตะปีศาจแดงมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ เพื่อเสริมทัพจิ้งจอกสยามในการหนีตกชั้น ฟานนิสเตลรอยซึ่งเคยคุมแมนยูไนเต็ดในฐานะผู้จัดการทีมรักษาการได้มองว่าคอนเยอร์เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลที่จะเข้ามาเติมเต็มเกมรุกของเลสเตอร์ โดยคอนเยอร์ยังไม่ได้ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม และการย้ายไปเลสเตอร์แบบยืมตัวจะทำให้เขาได้รับประสบการณ์อันล้ำค่าในพรีเมียร์ลีก นอกจากคอนเยอร์แล้วฟานนิสเตลรอยยังต้องการลินเดเลิฟเซนเตอร์แบ็กจอมเทคนิคมาร่วมทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับ ซึ่งลินเดเลิฟมีโอกาสลงเล่นจำกัดในฤดูกาลนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บและการกลับมาของเลนี่โยโรทำให้โอกาสการลงเล่นของเขาน้อยลงไปอีก โดย TBR ฟุตบอลได้รายงานข่าวว่าเลสเตอร์อาจเสนอสัญญายืมตัวให้กับลินเดเลิฟพร้อมออปชั่นซื้อขาดหากเลสเตอร์รอดพ้นการตกชั้น และ TBR ฟุตบอลยังรายงานข่าวว่าเลสเตอร์อาจส่งเอดูอาร์กลับไปคริสตัลพาเลซในเดือนมกราคมนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างฟานนิสเตลรอยกับแมนยูไนเต็ดอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เลสเตอร์สามารถคว้าตัวคอนเยอร์และลินเดเลิฟมาร่วมทีมได้สำเร็จ และในท้ายคลิปนี้ผมก็เอาข้อมูลและสถิติเล็กน้อยสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนนี้มาฝากแฟนบอลกันนะครับ โดยไปเริ่มกันที่อันดับตารางคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีม นิวคาสเซิลรั้งอยู่อันดับ 12 ของตารางคะแนน แข่ง 15 นัดชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 5 ยิงได้ 19 เสีย 21 มี 20 คะแนน ทั้งฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ 16 ของตาราง แข่ง 15 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 7 ยิงได้ 21 เสีย 30 มี 14 คะแนน โดยฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมมีดังนี้ ทั้งฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลบุกไปชนะฟอเรสต์3-1 เปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮม2-0 บุกไปเสมอคริสตัลพาเลซ1-1 เปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล3-3 และนัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด4-2 ทั้งฝั่งทีมเยือน 5 นัดหลังสุดคือ บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-0 เปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซี1-2 บุกไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด4-1 เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด3-1 และนัดล่าสุดของเลสเตอร์เสมอกับไบรตันไป2-2 เราไปดูสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมที่เคยเจอกันมานะครับ โดยเริ่มกันที่ 12 ธันวาคมปี 2021 เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้4-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 17 เมษายน 2022 นิวคาสเซิลเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 26 ธันวาคมปี 2022 เลสเตอร์เปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป0-3 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 11 มกราคม 2023 นิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป2-0 ในศึก EFL ครับ และนัดล่าสุด 23 พฤษภาคม 2023 นิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดนะครับ และแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรเชิญร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ